One, two, three, come on!
มาเราจะกินมะม่วงไอศครีมนะคะ นี่เนาะ อยากกินของหวานอยากกินของหวานนะคะ ปวดข้อมือ จากมะม่วงก็ไม่มีแรง นี่ ปอกเรียบร้อยนะคะ ปอกใส่ชามเลยนะคะ โอ้ไม่มีแรงมือไม่มีแรง ชิ้นใหญ่ไป ชิ้นเบลอเลย ตัดไปตัดไป <laughs> หั่นไปนะคะ แซ่บ นี่เนาะเพื่อนไอศครีมนี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะเพื่อน จะกินกับ มะม่วงนะคะ แข็งมากอยู่ในช่องฟริซ โอ้ปวดแขน นี่ เรียบร้อยนะคะเพื่อน นี่เนาะ นี่เนาะเพื่อนๆมะม่วงไอศครีมนะคะหวานๆนะคะเพื่อนเนาะ เมนูอยากกินนะคะเพื่อนไอศครีมหวานๆมะม่วง ฉ่ำๆนะคะเพื่อนใครไม่มีกินนะคะนะโอ้ย จัดไปเลยเพื่อนนี่ นี่เนาะแซ่บโพดโผนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ หวาน มะม่วง หวานมากพี่น้อง นี่เนาะเพื่อน เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ